สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่เจดีย์พระศรีสุริโยทัยนะคะ ที่อยู่ที่หัวแหลมตรงข้ามกับวัดกษัตตาค่ะ เรามารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ชอบมาเพราะว่าหนึ่งคือสถาปัตยกรรมสวยมาก แล้วก็วิวสวยต้นไม้เยอะค่ะ แล้วที่สำคัญมันเหมือนมีมนต์ขลังอะไรบางอย่างอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภายในนะคะ ที่เราสามารถจุดธูปจุดเทียนได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญต้องซื้อพวงมาลัยไปเองนะคะ เพราะที่นั่นจะมีแค่ธูปกับเทียนค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วอย่างเราไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนเลย เราก็เลยอยากแนะนำให้ที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่น่ามาชมมาเที่ยวกันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเจดีย์เอง เป็นวิว เป็นต้นไม้ เป็นแบบสถาปัตยกรรมข้างใน ก็คือมันค่อนข้างคลาสสิกอะค่ะ มันแบบสไตล์โบราณ กึ่งๆแบบเนี่ยดูดูตึกนะคะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ข้างในก็จะมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะ สามารถเดินชมได้ค่ะ ไม่เสียค่าเข้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เราก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้กล้องไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยนะคะ ก็คือวิวมันสวยสวยมากๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาท่องเที่ยวอยุธยาค่ะ อยากแนะนำที่นี่นะคะ ให้ทุกคนเพื่อนๆได้รู้จักและมาเที่ยวกัน ตรงนี้เป็นกรมศิลป์ค่ะ อยู่ข้างๆกัน ฝากไว้ด้วยนะคะ มาเที่ยวถ่ายรูปสวยจริงๆค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ